วันนี้พบกบเฮ้พบกับสรุปแล้วมันคือของอะไรนะ ตัวนี้จะเป็นที่ชาร์จแน่ๆใช่ปะไม่น่าใช่ อะไรวะเนี่ย
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Amiss อีกแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นรายการใหม่ของช่องเรานะคะ นั่นก็คือชื่อช่วงว่าซื้อมาให้รีวิวค่ะทุกคน โดยช่วงนี้นะคะแอมก็จะไม่ได้มาเป็นคนรีวิวของเองนะคะ แต่แอมนะคะจะเอาไปให้นัทเป็นคนรีวิวนะคะโดยที่นัทนะคะ ก็จะไม่รู้มาก่อนนะคะว่าของชิ้นนั้นน่ะมันคือยี่ห้ออะไรแล้วก็มีการใช้งานยังไงนะคะ ก็จะได้รู้ไปพร้อมกับเพื่อนๆเลยนะคะ แล้วเพื่อนๆก็จะได้ฟังรีวิวในฐานะผู้ชายด้วยนะคะ ที่แบบไม่ได้อวยอะไรเก่งอยู่แล้วเนาะก็จะน่าจะได้ข้อมูลที่มันดูเป็น fact มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ท้ายคลิปนะคะแอมจะมีคลิปวิดีโอหลังจากที่เราเอาไปใช้งานนะคะ ว่าใช้งานจริงนะคะ หน้าตามันจะเป็นยังไง แล้วของที่เราใช้งานนะคะ มันดีหรือว่าไม่ดีนะคะ เพื่อนๆก็จะได้เห็นแล้วก็เอาไปเป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะคะ โดยแอมก็จะใส่สกอร์จากความคิดเห็นส่วนตัวของแอมไว้ให้ด้วยนะคะ ว่าแอมชอบ product นั้นกี่คะแนนนะคะ ก็เพื่อนๆจะได้รู้นะคะว่าจะเอาไปซื้อตามนะคะ หรือว่าจะเอาพักไว้ก่อนดีนะคะ ก่อนที่จะไปดูคลิปแรกนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะคะ คลิปแรกเป็นอะไรนั้นก็ไปดูกันเลยค่ะ
เขาสั่งที่ดูดฝุ่นมาฝากรีวิวให้หน่อย
อืมมันสั่งอะไรมันมาเนี่ย มาดูกันอันนี้ผมไม่รู้เลยนะว่ามันคืออะไร แต่รู้อย่างเดียวว่ามันคือที่ดูดฝุ่นนะครับมาดูกันครับว่า มันจะคุ้มค่าไหมกับเครื่องดูดฝุ่นราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ บาท นะครับ แกะยังไงวะเนี่ย อืม อันนี้คือภายในกล่องของมันนะครับอย่างนี้ ก็ห่อมาอย่างดีนะครับแต่ละอย่าง แล้วก็เขาจะมีคู่มือนะครับ อ่านไม่ออกแน่ๆ อย่างแรกเลยส่วนส่วนนี้นะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องนะครับมันก็จะมีปุ่มกดตัวนี้ นะครับเวลาเปิดปิดมันต้องใช้กับไฟสองร้อยยี่สิบเท่านั้นนะครับเขาจะให้เป็นหัวปลั๊กแบบสองตามานะครับส่วนตัวนี้ Xiaomi นะครับ ตัวนี้มันก็จะมีตัว ปลดล็อกกับ unlock ได้นะครับ น่าน่าจะเป็นในส่วนของเวลาเราดูดฝุ่นแล้วนะครับแล้วก็ เออมันจะมีตัว ตัวกรองนะครับซึ่งเวลาดูดฝุ่นเข้าไปปุ๊บเราสามารถที่จะ เทออกมาได้นะครับตัวนี้มันก็จะเป็นเหมือน ในส่วนของที่เวลาเราดูดฝุ่นต่างๆนะครับมันก็จะไปลงไปอยู่ในนี้ นะครับซึ่งตัวเนี้ยมันสามารถที่จะ ดึงออกมาได้นะครับเราจะต้อง มันจะแน่นหน่อยนะทุกคน ตอนแรกอ่ะมันจะเอาออกยากยากหน่อยนะครับโดยที่เราสามารถที่จะดึงซ้ายดึงขวาเงี้ยครับ ดึงขวานิดนึงหรือว่าดึงดึงไปทางไหนก่อนก็ได้แล้วเราก็ยกออกมานะครับมันก็จะเป็นตัวนี้ นะครับหนึ่งชิ้น อันนี้ คาดว่าน่าจะเป็น ในส่วนของตัวกรอง นะครับในส่วนต่อไป นะครับมันก็จะเป็นตัวนี้นะครับอีกตัวหนึ่ง ซึ่งอันนี้ก็ต้องดึงออกมาเหมือนกันนะครับ เราสามารถล้างน้ำได้ด้วยน่าจะเป็นพวกกรองเศษต่างๆนะครับมันจะมีตัวหิ้วตรงนี้อย่างหนึ่ง นะครับเอาไว้ดึงนะครับตอนที่เราดึงออกมา สำหรับการทำความสะอาดต่างๆนะครับทุกคน ซึ่งเวลาประกอบเข้าไปก็ประกอบปกติเลยนะครับ เข้าไปอย่างนี้ จากการที่เราอ่านแมนนวลนะครับ ที่เราเข้าใจหมดทุก ขั้นตอน นะครับก็ได้ได้เป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ ใส่ไปเหมือนเดิมแล้วก็ล็อกให้ดีมันจะมีตัวปุ่ม ล็อกกับ unlock นะครับ ส่วนตัวนี้ครับมันน่าจะเป็น ในส่วนของตัวต่อนะครับเวลาเราเอ่อเราใช้ทำความสะอาดดูดฝุ่นในที่พื้นอะไรเงี้ยครับเราก็ต่อได้เพื่อ เราจะได้ไม่ต้องก้มอะไรครับเราสามารถที่จะต่อเข้าไปได้นะครับ อาจจะต่ออย่างนี้มัน อึ๊บโอ้ย นะครับมันจะมีสลักอยู่นี้ตรงนี้นิดนึงนะครับแล้วก็ ใส่เข้าไปเลยตรงๆนะครับให้มันตรงมันจะมีตัว เอ่อมันจะมีตัวจุดเทาๆอยู่นะครับตรงเนี้ยผมเกรงผมคิดว่าน่าจะ ให้มันตรงกันอะทุกคนแล้วก็ดันเข้าไป ต่อเข้าไปนะครับทีนี้เราก็จะได้แบบยาวแล้ว นะครับ ส่วนไอ้ตัวเนี้ย มันเอาไปใช้พวกเกี่ยวกับ ที่ผมบอกว่ามันเป็นส่วนของ พื้นที่ที่เล็กๆนะครับที่มันเข้าถึงได้ยากเราจะใช้ตัวนี้นะครับในการต่อ นะครับก็สามารถต่อได้อีก ต่อจากเติมนี้ได้อีกเลยนะครับตัวนี้นะครับอันนี้เป็นหัวแปรงครับไอ้ตรงนี้ดูดดูดพวกหมอนอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ ใช่ไหมแล้วพวก พวกผ้าม่านอะไรเงี้ยครับผ้าม่านหรือว่าหยากไย่บน บนบนผนังอะไรเงี้ย ทำได้ง่ายๆ ส่วนตัวนี้ นะครับมันเป็นตัวต่อที่เอาไว้ใช้กับน่าจะเป็นดูดฝุ่นบนพื้นนะครับ ในส่วนของคุณภาพวัสดุก็โอเคอยู่นะ การทำข้อต่ออะไรเงี้ยถ้าเราอยากจะต่อมันนะครับเราก็ต้อง ต่อมันอย่างนี้เข้าไป เนี่ยทุกคนมันจะมี ทุกการต่อของไอ้ตัว Xiaomi ตัวเนี้ยนะครับเครื่องดูดฝุ่นตัวเนี้ยมันจะมี จุดบอกอะครับ จุดบอกเนี่ยครับเวลาเราต่อแล้วก็ดูจุดจากอีกจุดหนึ่งนะครับที่มันอยู่ตัว extension เนี่ยที่มันต่อเพิ่มนะครับแล้วก็ต่อให้มันตรงกับไอ้จุดก่อนหน้า นะครับ ต่อเข้าไป ทีนี้มันจะมีล็อกตัวล็อกอย่างหนึ่งแล้วเราก็ดันเข้าไปแค่นี้เราก็จะได้เป็นตัว เครื่องดูดฝุ่นแล้ว นะครับโดยตรง และอีกอย่างหนึ่งไอ้ตัวนี้นะครับมันก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะที่เขาแถมไอ้ตัวนี้เข้ามานะครับตัวนี้มันก็คือเอาไว้ติดกับผนังอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งจริงๆเขาให้ไอ้ตัวเดือยมันด้วยแหละเผื่อว่าบ้านที่บ้านใครที่ไหนอยากจะติด เข้ากับผนังเลยแล้วเจาะเข้ากับผนังไปเลยมันก็จะมีตัวเดือยกับตัวน็อตให้นะครับ หรือว่าถ้าใครไม่อยากเจาะกลัวผนังบ้านเรามันเสียหายนะครับเขาก็จะมีตัวเหมือนเป็นกาวสองหน้าครับให้แค่ดึง ดึงสกอตเทปออกเนี่ยมันก็สามารถที่จะติด ในส่วนของผนังได้แหละทั้งหมดนี้ก็คือเครื่องดูดฝุ่นจาก Xiaomi นะครับรูปร่างหน้าตาออกมาใช้ได้เลยสวยนะครับแต่การใช้งานจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับกับการใช้เครื่องดูดฝุ่น Xiaomi ตัวนี้นะครับ ใครที่กำลังตามหาเครื่องดูดฝุ่นราคาย่อมเยามินิมอลนะครับ Xiaomi ตัวนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นตัวเลือกแรกๆเลยนะครับที่ผมคิดว่าน่าจะดีๆสำหรับทุกคนที่กำลังตามหา อะไรตอนนี้ นะครับ ส่วนข้างหน้าเขาจะซื้ออะไรมาให้ผมรีวิวอีกนะครับอย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ไป